สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Call of Duty Modern Warfare 2นะครับตอนนี้ทั้งสองคนก็กลายเป็นผู้ก่อการร้ายไปแล้วนะหลังจากที่กับตันไปแล้วก็โซโมัลทาวิสออกมาจากซากซากซากเครื่องบินนะสุดสายเครื่องบินนั่นเองนะก็ได้ข้อมูลมาจากมากร์กลอว่าไอเชฟเฟิร์ แถวไซส์โฮเทลบัลลวันพวกนี้นะจึงไม่รู้ว่าข้อมูลที่ได้มานี่จริงหรือเปล่านะนี่ก็ขนอาวุธกันไปนะครับผมมีเวกเตอร์นะติดที่เก็บเสียบติดกล้องนะครับเป็น M1911 นึเก้า่งอนนะครับ มีปืสนสไนด์ด้วยนะก้องในวิชั่นแล้วก็ระเบิดมือระเบิดมือนั่นเองนะ,ระเราวปกมีดไปด้วย <c oughs> เที่ยวเดียวนะเหมือนประมาณภารกิจช่าตัวตายแล้วแหละดาน just like old times วันที่เจ็ดเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสานาทีนะครับที่ไซ์โฮเทลบาวูนะอฟกานิสถาน <c oughs> ไปตามไล่เชฟเฟิร์ดกันไปลุงตู่เชฟเฟิร์ดมึง น่าจะจริงแล้วแหละที่มาเขาล้อพูดออกมานะี่ยเดี๋ยวปล่อยให้มันไปก่ <c oughs> <c oughs> โอเคเดี๋ยวเราก็จัดด้านขวาครับโอเคเรียบร้อยเหมือนเช่นวันวานนะลูกใครลงใคร ไปปปรีบไปเลยนะครับเอกี่ยวสายนะครับแล้วก็หลงไปเลยนะกกดเบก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 กอ่าเจอสองคนอยู่ด้านล่างแล้วเตรียมเชือด ทีนะับจึกนี่แนะสุขิดบายบายเดี๋ยวเดปุ๋ย่อนไม่ได้นะคปะปปวันนี้ก็ได้โอเคอย่าปะทะนะครับ Control coming our way. Go left quickly. Okay, wait outside, young Leo. Let them pass. If I even pan by enough. Probably just the sandstorm that's rolling in or a bad transmitter. No one lives to a left. Roger that, Anza. I'll send Vincent and Lambert to put your 7 out. Take out the guard having a smoke or wait for it to move along. คให้กจัดอนคนที่ยืนยืนสุบรีหรือเปล่าหราจะปล่อยไปนะเอ็บเรียบร้อยไปไปหมอบดีกว่ายไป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  t o tangos with tag lights coming down the stairs under that red light dead ahead. I'll take the one on the right. On my mark. t h r o one. Mark. เรียบร้อย Disciple 6 We've lost all contact with Disciple 5 Check it out. Over. Top of the staircase. He's mine. Roger that, o n s i d e Okay. ศัตรูข้างหน้านี้เดี๋ยวศัตรูข้างหน้านี้เดี๋ยวกับตันไพส์กำจัดให้นะ

มาเห็นเลเซอร์ครับเห็นเลเซอร์มาแต่ไกลเลยค <9. S 1> ิวไม่รู้ <9. S 1> รอ <c oughs> okay, ะหยิบปะปะปปโอเคเดี๋ยวให้เราหยิบโลนะครับ เอายิงเข้ามายิงยิงยิงมายิงมาเร็วๆๆๆโจสกับตันไพส์จัดการให้นะเออเออเอายิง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 อืมนั่นแหละฝัดดีนี่แน่โลตีเลยนะโอ้ยนี่แน่โลตีเจอโลขอฝอเป็นไงเอาเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะต้องเ,เปลี่ยนปืนก่อนไม่มีเวลาแล้วนีก็ได้วะไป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 อ้าวใช้ระเบิดแสงนะครับอ๋อมันถือโลมานะ mà Ui. Chết tài đi เออระเบิดเอาไาระเบิดใหญ่เลยไปยงู่นก็ได้วะนี่แน่บึ้มไปบึ้มไปนะั่นแหละ เข้ามาอ้อมไปด้านหลังก in ็ได้อุ <S <S nah ้ยเต็มหน้าเลยหน้าแดงเอุ้ยเอาเอระเบิดประตูเลยแล้วกัน มา <c oughs> นม่ <c oughs> นี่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 โอเคหู <c oughs> ระเบิดซีโฟเต็มเลยโอเคเชฟเฟิร์ดมันกำลังจะหนีแล้วมั้ง เดี sabes, wait, wait oh, oh, oh. Ah, ๋ยวเรากดปุ่มนะครับเปิดประตูนะแย่แล้วมันจะระเบิดแล้วไปหนีไปก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าวไปเระเบิดโอ้ย โอ้ยโ,อย,โอยยังยังไม่ทันปื้นเลยโดนละโอเค<อ><อ>ไปทางตะวันตกนะไปไปไป มาเต็มเลยมาปุมเคเคลียร์หมดหรือ,อยังวะ ้ยระเบิดนะระเบิดเต็มเลยมาเข้ามาเข้ามาตายกันโอเคไปเข้าไปข้างในเลยนะครับมันจะหนีละ the is ประวัติศาสตร์ถูกเขียนโดยผู้ชนะนะครับ lives, die. ถ้าเขาอยู่แล้วเราตายความจริงของเขาก็จะปรากฏถูกเขียนขึ้นมานะครับและความจริงมันก็จะตายไปนั่นเองนรับเ e ฟฟ์จะกลายเป็นฮีโร่ เคเอ็นเกมวันที่เดเวลาสิดนาฬิกาสิ10นาทีนะครับต่อนเนื่องกันเลยนะเก็บเก็บนะอินเทลมาครับออนไปล่ามาันคะรับไอลุงตูเ่เชื่อเฟิร์ามึงกู้เงินไปล้านล้านมาโกงกินใช่ไหม จนกูเป็นนี่สาธาสาธานะหมดแล้วเนี่ยนี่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 ไิงไล่ย,ยิงจะ <c oughs> หลจมาด้วยเอ้ย <c oughs> เอาพุ่ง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  <c oughs> ไม่นะี่นี่เน่ยวาดให้หมดวาดให้หมด โอเคเข้าเข้าอุโมงค์ไปนะครับมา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 เนี่ยเนี่นี่นมาเฮ้ยยิงไปยิงไป,งปนั่นแหละโอเคหลบเฮลิคอปเตอร์นะครับอุ้มมาทำไมวะไอ้พวกนี้ เอ้ยเลยยางเอ้ยอาพิจิโอเคหลบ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 จิงไม่โดนว่ะเออออเล่นอ๋อเล่นจัหลวดแล้วอือ เลฟเลฟโอ้สายสายสายโอ้โหอมหอมโอ้ยแย่แล้วโอ้ยเอาโอ้ยโอ้ยไปไหนวะเนี่ยโอ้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 ยลองแกงแล้วโอ้ยโอ้ยส่วนส่วนสยามทะเลกรุงเทพอ่ะเนี่ยโอ้ยโอ้ยเอกไปไหนวะโอ้ย ไปมาเชฟเปิดมันนี่มนันนี่ไม่ต้องหนีโอ้ยฟอร์มอาอีกละโอ้ย <im itation> โอ้ยโอ้ยโอ้ยโ,โอ้ยรถโอ้ย <im itation> เรือเรือเหินเรือเหิน <im itation> เฮ้ยเดี๋ยวมันหนีเอ้ยโอ้โห๋เฉียวหัวไปนิดเดียวโอเคโอเคโอเคนิ่ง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 นี่นี่โอเคออล่วงแล้วไม่มีเกียรติถอยเพ่ล่วงแล้ว โอ้โหโอ้โหอิ <s ascular accept aran> oh, ่มน <themselves> oh, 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 oh ้ำเต็มเลยโอ้กับตันไพส์บอกให้ถอยไม่มีกีไม่มีเกียร์ถอยเพ่ถอยได้เราถอยไปนานแล้วเลยโอ้ยเราเป็นไงมากวะเนี่ยโอ้พอล่วงไปเนี่ยอีอาวุธหายหมดเหลือแต่มีดอย่างเดียวนะป๊ะปะปอปะหมื่นหมื่นหมื่นโอ้โยโอ้ยโอ้ยกูไปโดนตัวไหนมาวะเมาเมากัญชาแน่ๆเลยโอ้ยเอียงซ้ายเอียงขวา ไอ้นี่มาแล้วนอนมาจัดการให้เลยเฮ้ยไม่โดนนี <c oughs> ่แน่โอ้ยโอ้ยมึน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 เอาไอ้นี่อีกลายอากระสุนหมดมายุกโอเคเรียบร้อยไอ้เชฟเปิดอยู่ไหนมาเร็วลุงตู มานี่นะมึงกู้เงินนี่กู้เงินมาเพื่อโกงกินใช่ไหมเฮ้ไอแบงก์เปล่าของมึงอะที่รัฐมนตรีกลาโหมให้มาแล้วจ้ให้ประชาชนเป็นหนี้สาธารณะเนี่ยตายมึงตายเรืนะมึงตายอันนี้เอายืนทำไมอ่ะรออะไรอะฮ่ะ ไม่ฟังแล้วโอ้ยจิ้มหัวใจเลย5ปีที่แล้วเสียทหารไป30,000นายนะครับ แต่โลกก็ได้แค่จับตาดูแค่นั้นแต่โลกก็ได้แค่มองดูนะอย่ายิงเลยกูไม่เข้าใจหรอกโอ้ยกับตันไพรส์มาช่วยแล้วโอ้โยอุ้ยเออโอเคกดกดกดเมาส์ซ้ายเมาส์ขวาเออหยิบปืน รีบปืนมันมาโอ้ยเอากับดนันไวยอดทนไว้เอา้าเวนคำโถแตกเต็มหน้ากูเลยโอ้ยเอาเอาสู้สู้เอา้าเทนไฟส์เทนเา,าจกที่หนึ่งเอ้ยเอา,เอาใครชนะใครชนะมาเอา้ยคิ้วแตกแตกหรือเปล่า ถ้าแตกแอนตซินแจกให้นะครับเข็มละห้าร้อบาททันทีเออโอ้ยเอดูหมอกับตันไพยจะพายแล้วนะแย่แล้วโอ้เรายังขยับขยับขยับมือขยับมือโอเคดึงมีดลงมาโอ้ยดึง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 ด ดึงดึง e ดึงดึงด so ิดึงด uh ึง oh, ดึงดึงแล้วโอ้ยหฝังฝังลึกมากดิชั้นไปเนี่ยเอ้ยเออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยดึงออกไหมนะโอ้โหมือกูเมื่อนิ้วแล้วนะกูเมื่อนิ้วแล้วนะออ้้า ดึงมีดองมาดึงดึงเออดึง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 เอ้อเออสองสองมือเอ้อเอ้ยอเอ,เอ,เอโอ,โอ,โอ,อมาเดี๋ยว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 โอ้เลื่อนเมาโคตรชาเลยเอ้ย <c oughs> เจอมีหลีกิมฮวง น้ยปักเต็มตาเรียบร้อยโอ้ยสิริกิมห่วงเชี่ยวกับตันไพสไตล์หรือ,อยังะอะเราก็สภาพก็ไม่น่าจะรอดแล้วละมั้งเนี่ยเกเกก็จบเพียงเท่านี้นะก็คือ ตายทั้งสองคนเลยนะเ oh. อาไว้กับตันไพรย,ยังไม่ตายโอ้ยเ oh. อ้ากับตันไพรย,ยังอยู่โอ้ oh. กับตันไพรโอ้โหไม่รอแล้วกับ ปากลูกเมียค่ะด้วยเอ้ามีหอมารับด้วยโอ๋อีิคณลายมาช่วยนะอโอ้ย โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Call of Duty Modern Warfare 2นะครับตอนนี้ก็ทั้งโซก็กระตั้งไพสนี่ก็กลายเป็นผู้กาอการร้ายไปเรียบร้อยแล้วนะหลังจากนี้เขาก็ต้องหาที่ซ่อนตัวนะครับเพื่อไม่ให้คนทั้งโลกรู้ตัวนั่นเองนะเดี๋ยวเนื้อเรื่องก็ยังไม่จบดีนะมันก็จะมีต่อ ปในภาคที่3เลยนะเคที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นพิพิพธภัณฑ์นะครับมันจะมีหุ่นลูกป,ปั้นมีทหารนะครับเป็นลูกป,ปั้นนะแล้วก็มีแบ็กกราวเป็นด่านที่เราเคยเล่นนั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นไว,วท์เฮาส์ทำเนียบขาวนะ มีคนมาดูก็มีอาวุธอยู่ตรงกลางด้วยนะอันนี้เป็นด่านโนรัสเซียนนะครับมีมาคอลอฟอยู่ในนั้นด้วยนะ <c oughs> เป็นด่านที่หลายๆคนรู้ก็รู้สึกว่าโอเคสะเทือนใจมากนะเพราะว่าต้องไปยิงประชาชนที่ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยนะอันนี้ก็จะเป็นด่านของ ที่เราจะต้องไปกู้ ACS ACS โมดูลนั่นเองนะโอเคอันนี้ก็เป็นด่านที่จะต้องเออแถวๆบาซิลนะดิโอเดจานโรูนะ ีอันนี้ห้องแรกนะเดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งนั่นเองมีมีอีกห้องหนึ่งนะอันนี้ก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์นะรุ่นไหนไม่รู้อันนี้เป็นจานอีกด่านโอ้มีรถถังด้วยนะ ดานไวซ์เฮานั่นเองมีเครื่องบินนะครับนี่ก็เป็นรถพุ่มกลอนะอันนี้เฮลิคอปเตอร์นะมอลุงตู่เคก็ไม่มีอะไรแล้วหลังจากนี้นะครับยังม,มีอีกเหรอ มีมีอีกห้องหนึ่งนะอันนี้ก็จะเป็นดาน่านแท่นขุดเจาะเดือดําแท่นขุดเจาะน้ำมันนะใต้น้ำด้วย <c oughs> ออันนี้ก็จะเป็น <c oughs> ด่านที่เราจะต้องไปปุกบ้านมาคลอ,อมนะเซฟเฮาของมันนั่นเองนะใช่หรือเปล่าวะน่าจะใช่แหละอันนี้ก็เป็นอีกด่านหนึ่งของแท่นขุดเจาะแท่นขุดเจาะน้ำมันนะมีตัวประกันแล้วก็มี C4 นนะติดอันของของปลอมนะ ของปลอมนะไม่คงไม่เอาของจริงมาไว้ในพิพิธภัณฑ์หรอกอันนี้เป็นดาดแรกสุดเลยนะค่ายทหารนะครับ อค okay, อันนี้ก็จะเป็นด่านที่รัสเซียนเข้ามาจู่โจมในประเทศสหรัฐแล้วนะยืนเชียร์กันใหญ่เลยเฮ้ยตัวนี้เราไม่เคยไม่เคยเห็นมาก,ก่อนนี่หว่าด่านไหนไม่เห็นมีเลยโอเค okay, จบกันไปแล้วนะแล้วก็สำหรับคลิปต่อไปที่จะทำนะก็คงจะเป็น <c oughs> ภาคต่อนี่แหละโมเด r ั w a ว f แฟร์3นะครับ อ่าโอเคพบกันใหม่คลิปหน้าเกมหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ